นี่พวงโกเมนบานค่ะ ตามธรรมดาเนี่ย เขาบานปีละครั้ง แต่วันนี้ เขาบาน เขาบานปีนี้เขาบานไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ครั้งที่สอง สงสัยจะได้ ปุ๋ยคุณแดงแล้วมั้ง ตามธรรมดาบานปีหนึ่งบานครั้ง แล้วก็คราวที่แล้วบานครั้งหนึ่ง แล้วก็หายไปสองปี แล้วก็มาบานใหม่ แต่ปีนี้บานสองครั้ง เห็นไหมคะ เขาเป็น เป็นดอกไม้ที่สวยมากอะค่ะ เลียเขาก็ยังไม่หมดนะคะ อันนี้เป็นวิทิเลียของอเมริกา ช่อสั้น เนี่ยค่ะ เขา เขามีฝักนะคะ เขามีฝักค่ะ ใครอยากได้ จะเก็บไว้ให้นะคะ เอาไปเพาะ เพาะแล้วมัน ขึ้นค่ะ ตอนนั้นก็เก็บมาจาก เคยเก็บมาจากอเมริกาแล้วมาเพาะขึ้น แล้วทหารขึ้นมาตั้งสองเมตรกว่า ทหารไปถอนทิ้งหมด เขาบอกว่าเขานึกว่าไอ้ต้น ที่มันคันๆนะคะ นี้แปลกนะคะ ใบเขาจะยาวๆ เห็นเขาบอกว่าดกมาก ก็เลยซื้อมา ปรากฏว่าฝักนิดเดียวค่ะ แต่พอ เวลาเอาไปกินแล้วมันกรอบนะคะ กรอบแล้วก็จะหอม ก็แปลกดีไม่เคยเห็นนะคะ นี่คือสวนบนดาดฟ้าค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะออกดอก ดกอะนะคะ เนี่ยดก ดกมากเลย ดอกเต็มไปหมด แต่แปลก ฝักสั้นๆเล็กๆ แต่กรอบ ก็ไม่เคยเห็น เห็นเขาโฆษณาก็เลยลองสั่งซื้อมา แต่เวลาซื้อไอ้ พวกพันธุ์ผักพันธุ์อะไรนี่ก็ต้องระวังนะคะ เขาหลอกบ่อย บางทีเขาก็ อย่าง อย่างเห็ดโคนเห็ดตับเต่าเนี่ย โอ้โห ชุดหนึ่งร้อยห้าสิบ เพาะแล้วไม่เห็นมันขึ้นเลยค่ะ เนี่ยดอก ดอกเยอะมาก เห็นไหมคะ <coughs> เขาบอกมันดกมาก เนี่ยค่ะเขาก็ออก ก็ ก็มีให้กินได้เรื่อยๆนะคะ เนี่ยเหลือเชื่อเลยว่าดอกเขาจะขนาดนี้ เห็นไหมคะ เนี่ยดอกเต็มไปหมด เนี่ย ดอกแน่นเอียดเลย แต่ฝักจะเล็กๆ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่กรอบดีค่ะ ปลูกสวนครัวเองไม่มีสารพิษนะคะ ก็ดีนะคะ จะได้สุขภาพแข็งแรงอายุยืน คนสงสัยว่าดิฉันเนี่ยบ้านดิฉันเนี่ยที่เป็นไร่ จริงๆไม่อะค่ะ สี่ร้อยสี่สิบตารางวา แต่เรา เรามีวิธีปลูกค่ะ คือเราก็ใช้วิชาศิลปะช่วยค่ะ เขาก็จะได้อะนะคะ ใช้วิชาศิลปะช่วย สูงสูงต่ำต่ำอะไรเงี้ยค่ะ เราสวนบนดาดฟ้า เราเอาซื้อที่รองมา มันก็จะสูงขึ้นมาแล้วก็จะขังน้ำได้ไปไหนหลายวันก็บางทีก็ไม่มีปัญหาค่ะ กลับมาเนี่ย นี่เห็นไหมคะ ผักก็เริ่มขึ้น เดี๋ยวเย็นนี้ว่าจะแยกค่ะ เนี่ยขึ้น หินนี่ก็แปะเองนะคะ เก็บกระเบื้องที่เหลือเศษไว้แล้วก็มานั่งแปะเอง นี่สวิตช์ชาร์จค่ะ ไปไหนอีกต้นหนึ่งล่ะ เอาผักกาดน้ำสีแดงค่ะ โอ้ยพริก พริกก็ออก พริกใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ถั่วพู อันนี้เราก็จะปลูก เนี่ยค่ะ ปลูกในเข่ง มันก็ทำให้เหมือนมีพื้นที่เยอะจริงๆอะร้อยสี่สิบตารางวา อันนี้บนดาดฟ้า อันนี้ใบถั่วพูนะคะ แปลกดีนะคะ ใบยาวๆ แต่ดอกเอฝักเขาจะเล็กๆ สั้นๆ แต่กินแล้วกรอบแล้วหอมดีนะคะ ก็ไม่เคยเห็น เห็นเขาโฆษณาขายก็ลองซื้อ ดอกเยอะมาก ดอกเยอะมากเลยนะคะ ออกดอก เขาบอกว่าดกมาก แต่ระวังนะคะ ซื้อของทางออนไลน์เนี่ย บางทีเขาโกหกเราค่ะ บางทีเขาก็ปลูกเนี่ย อันนี้ปลูกมะกรูดค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูแล อันนี้ใบผักไผ่ไปกินกับลาบเหนือ แล้วก็แหนมเนืองค่ะ เห็นไหมคะ นี่วิทิเลียระบาน เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ พวงโกเมนค่ะ พวงโกเมนระบานนะคะ เห็นไหมคะ ตามธรรมดาเขามีปีละครั้ง แล้วก็จะหายไปปีสองปี แต่นี่ออกอีก สงสัยจะได้ปุ๋ยของคุณแดงค่ะ ปุ๋ยเขาดีนะคะ เนี่ยดอกก็จะสีเข้ม สวยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เศรษฐกิจเพียงพอ สุขภาพแข็งแรง เพราะปลูกผักกินเองค่ะ เนี่ยเช้ามาก็ไปเก็บนี่ได้สวิตชาร์จมาใบหนึ่ง เราไม่ต้องเก็บทั้งต้นนะ เก็บทีละใบสองใบ เพราะเรา เราเก็บสดๆกินเป็นมื้อๆไป อันนี้ก็ได้ถั่วพู ถั่วพูอันนี้ฝักจะเล็กหน่อย แต่แปลกกรอบแล้วก็หอมค่ะ แล้วก็จะได้ส้มจี๊ด ส้มจี๊ดเนี่ย ถ้าเผื่อคนเก็บไม่เป็นน่ะ ไปดึงมันนะคะ เนี่ยไปดึงมัน มันจะไว้ได้ไม่นานนะคะ มันจะเหม็นลม ต้องบิดบิดหรือใช้ ให้มันขั้วมัน มันติดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อย่า อย่าให้ขั้วมันหลุดหรือเปิดอย่างนี้ หรือไม่ก็ใช้กรรไกรตัด นี่ก็มะเขือยาวก็ได้มาสองลูก เดี๋ยวชุบไข่ทอดก็ได้ค่ะ อย่างดอกอัญชันเนี่ยเราก็มาชุบไข่ทอดได้นะคะ เนี่ยแล้วเราก็ตำน้ำพริก น้ำพริกอะไรก็ได้ค่ะ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิ เราเก็บผักมาแล้วก็มาจิ้มนะคะ อาจจะปลาทอดสักตัวหนึ่ง หรือไอ้ไข่ต้มยางมะตูมอะไรเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะ นี่แหละค่ะ ผักสวนครัวในบ้าน